วัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง ตอนนี้คุณผู้ฟังอยู่กับครูนานะคะ กับรายการ Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษที่จะช่วยให้คุณเก่งภาษาอังกฤษแบบสนุกสนุกง่ายๆ เพลินๆ ไปด้วยกันทุกวันศุกร์ในยามเช้าแบบนี้ค่ะ คราวที่แล้วเนี่ยเราได้ผ่านเทศกาลสงกรานต์กันไปแล้วนะคะ คิดว่าคุณผู้ฟังคงได้หยุดกันยาวๆ ไปชาร์จแบตเตอรี่กันได้เต็มที่เลยนะคะ คงได้รับพรจากผู้ใหญ่มากันเต็มที่เลยนะคะ ของครูก็ได้มาเช่นเดียวกันนะคะในทุกสงกรานต์ครูจะต้องไปขอพรแล้วก็จะได้รับความอิ่มเอมใจนะได้ทำบุญได้ทวนศัพท์กันนิดนึงนะคะคราวที่แล้วถ้าใครได้ติดตามกันเราได้ make a merit จำได้ไหมคะ make a merit เนาะแล้วเราก็ได้ ask for blessing ได้มีการขอพรนะคะ ขอพรนั่นเอง โอเคค่ะ วันนี้นะคะครูก็มีมาฝากคุณผู้ฟังกันอีกแล้ว นั่นก็คือ tips for vocab learning นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของทิปในการที่เราจะจดจำคำศัพท์นะคะคุณผู้ฟังเป็นหรือเปล่าเอ่ยว่าบางครั้งเนี่ยเราอยากพูดเราอยากสื่อสารออกไป แต่เอ๊ะเราจะพูดยังไงดี เรานึกประโยคไม่ออกนะคะ จริงๆ ครูบอกก่อนว่าต้องบอกแบบนี้เวลาเราจะ speaking เนี่ยนะคะ หรือในเรื่องของ conversation เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องใช้เนี่ยจริงๆ มันมีหลักๆ อยู่ 2 อันเองคุณผู้ฟังเราจับหลักง่ายๆ อันที่1เนี่ยก็คือ vocab นะคะ vocabulary อันที่ 2 คือ grammar มันจะมีอยู่ 2 ส่วนค่ะ แต่เราต้องมาผนวกเข้าด้วยกัน ถ้าเรารู้หลักไวยากรณ์ก็จะทำให้เราเรียงประโยคแล้ว คนตรงข้ามกับผู้ฟังเราเนี่ยเขาเข้าใจ เช่นน่ะครูยกตัวอย่างนะคะ สมมติภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของเวลานะคะ นี่คือ grammar แล้วนะคะ นี่คือหลักไวยากรณ์ เวลาเราพูดว่าเรากินข้าววันนี้คนไทยก็พูดเป็นฉันกินข้าววันนี้ถูกไหมคะ เราบอกกินพรุ่งนี้เราก็พูดว่าฉันกินข้าวพรุ่งนี้ กินเมื่อวานค่ะ ฉันกินข้าวเมื่อวานกำลังกินค่ะ ฉันกำลังกินข้าวตอนนี้ จะกินค่ะยังไม่กิน ฉันจะไปกินข้าวอีกกี่นาทีก็ว่าไปเห็นไหมคะ ภาษาไทยก็มีประธาน มีกริยา มีกรรม แล้วก็มีส่วนขยาย แบบนี้เลยเรียงแบบนี้ ภาษาอังกฤษเหมือนกันค่ะ เขาก็จะมีประธาน มีกริยา มีกรรม แล้วก็ส่วนขยายเหมือนกันนะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ย ถ้าเป็นส่วนของโครงสร้างขึ้นต้นเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นประธานเราจะเรียกว่า subject นะคะ subject ตัวนี้แปลว่าประธาน แล้วก็ถัดมากริยานะคะ เราจะเรียกว่า verb แล้วก็กรรมเราเรียกว่า object และสุดท้ายเนี่ยนะคะ ส่วนที่เป็นเติมเต็มหรือส่วนขยายเราจะเรียก complement นะคะ ในตรงนี้เนี่ยสี่ส่วนนี้นะคะ คุณผู้ฟังลองค่อยๆ เอามาเรียงกันดู แต่เชื่อไหมว่าเมื่อกี้ที่ครูยกตัวอย่างว่าฉันกินข้าวตอนนี้กินข้าวพรุ่งนี้กำลังจะกินเนี่ยนะคะ ในภาษาอังกฤษจะพูดไม่เหมือนภาษาไทยละ ภาษาอังกฤษฉันเนี่ยก็คือ I ถูกไหมคะ I กินเนี่ยคือคำว่า eat หรือบางทีเราใช้คำว่า have food ก็ได้ have lunch have breakfast have dinner เราใช้เป็นคำว่า have ก็ได้ค่ะ แล้วก็บวกด้วยมื้ออาหารหรือบวกอาหารเข้าไป ทันไหมคะ หรือเราใช้เป็นคำว่า eat e a t e ที่แปลว่ากิน แล้วมันก็จะตามด้วย กินอะไร เช่น I eat rice I eat rice ตัวนี้แปลว่าฉันกินข้าว แต่ตัวนี้ค่ะ ถ้าเราใช้คำว่า eat อ่ะคุณผู้ฟังลองค่อยๆ นึกตามครูนะคะ มันอาจจะยากนิดนึงนะ เพราะว่าเรื่องนี้ในคนไทยไม่มี ต่างชาติเนี่ยหรือว่า English language เนี่ยนะคะ เขาจะใช้ tense คุณผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องนี้เนาะ tense เนี่ยคือเรื่องของการเปลี่ยนกริยาตามกาลเวลาเห็นไหมคะ นี่คือ grammar ซึ่งถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องไปตาม grammar ตลอดเวลา เราจะงงแล้ว แล้วเราก็จะไม่กล้าพูด จริงไหมงั้นครูบอกว่าจริงๆ ส่วนสำคัญในการพูดหลักๆ เลยเนี่ยนะคะคือ vocabulary ก็คือคำศัพท์ แล้ว grammar ตามมาค่ะ ได้สองส่วนนี้ผสมผสานกันจะทำให้คุณผู้ฟังแบบเก่งขึ้น แต่งประโยคแล้วมั่นใจมากขึ้น แต่ในตอนเบื้องต้นถ้าเราไม่ได้ grammar เราเอาคำศัพท์ให้เก่งๆก่อนค่ะ พยายามรู้ศัพท์เยอะๆพูดเป็นคำๆก็ได้ ฝรั่งก็เข้าใจค่ะ เพราะว่าเราใช้อะไรคะ body language ได้นะคะ เราใช้มือชี้โบชี้เบ <laughs> ใช่ไหมคะ ตามครูทันเนาะ มันจะเป็นประมาณนี้อ่ะนะคะ อย่างที่ครูบอกว่าเรากินข้าววันนี้เราจะพูดว่า I eat rice เรากินไปแล้วเมื่อวานค่ะ เราจะพูดว่า I ate rice ate ate ค่ะ ที่เป็นกริยาช่องสองของ eat เรากำลังกินค่ะ I am eating rice I am eating rice เห็นไหมคะ ตรงกลางจะไม่ใช่ eat ไม่ใช่ ate แต่เป็น am eating ละ I am eating rice เห็นไหมคะ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเราบอกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปกิน เรายังไม่กินตอนนี้ เราต้องพูดว่า I will eat rice I will eat rice เห็นไหมคะ ดังนั้นถามว่าอ้าวครูเราฝรั่งเป็นยังไง ฝรั่งเขาจะใช้แบบ auto เลยค่ะ คือแบบ automatic เลย เพราะว่ามันก็เหมือนคนไทยอะค่ะ เวลาเราเห็นสำนวนอะไรที่เราเคยใช้ เราจะรู้ว่าประโยคนี้ต้องพูดอะไร มันเป็นความเคยชินค่ะ จริงๆไม่มีอะไรเลยนะ นะ คุณผู้ฟังก็ใช้บ่อยๆ พูดบ่อยๆ เดี๋ยวมันจะเริ่มชิน ในช่วงแรกถ้าไม่ได้นะคะ อย่างที่ครูบอกว่าคำศัพท์สำคัญ เอาละค่ะ งั้นก็วันนี้นะคะครูมีเทคนิคในการจำศัพท์มาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะ ส่วน grammar เนี่ยหลักไวยากรณ์ มีโอกาสครูจะค่อยๆ เพิ่มเติมให้นะ อย่างวันนี้คุณผู้ฟังได้เรื่อง tense ไปละว่า อ๋อ จริงๆ แล้วมันคือเรื่องของการเปลี่ยนกริยาไปตามกาลเวลานั่นเองนะแต่มันจะยาก มันยากสำหรับคนไทยเลยนะ เพราะว่าเราไม่มีการเปลี่ยนกริยาถูกไหมคะ กินก็กินนอนก็นอน จะนอนวันนี้นอนพรุ่งนี้นอนเมื่อวานนี้ หรือจะกำลังนอน เราก็ใช้แค่คำว่านอนค่ะ ถ้าภาษาอังกฤษไม่ มันจะต้องมีการเปลี่ยนเป็น sleep slept หรือ have sleep หรือ will sleep หรือ sleeping มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะนะ มีโอกาสเดี๋ยวไว้คุณครูจะเอาเรื่องนี้มา สอนให้คุณฟังลองฝึกลองเปลี่ยนกันนะคะ จะได้คุ้นชินกัน ทีนี้กลับมาวกกลับมาในเรื่อง tip for vocab learning นะ tip for vocab learning สำหรับวันนี้ที่ครูเอามาฝากนะคะ เอาละค่ะ of course it's very important to learn new vocabulary every day to improve our English นะครูบอกว่าแน่นอนค่ะ มันเป็นเรื่องที่ very important นะคะสำคัญมาก ๆ เลย to learn new vocabulary every day ที่เราจะต้องเรียนรู้ศัพท์ใหม่ทุกวันนะคะ to improve เพื่อที่เราจะปรับปรุงพัฒนาค่ะ our English ในภาษาอังกฤษของเรานะคะ because communicate with other we need to know Vocabulary to explain things นะคะเป็นเพราะว่าการติดต่อสื่อสารค่ะนะคะ because communicate นะคะ communication เนี่ยการติดต่อสื่อสารนะคะ with others กับคนอื่นๆ we need to know vocabulary to explain things เราจำเป็นต้องรู้ศัพท์เยอะๆนะคะในการติดต่อสื่อสารนะคะในการบรรยายต่างๆ นั่นเอง อย่างที่ครูบอกคุณผู้ฟังไปนะคะว่าเนี่ยถ้าเรารู้ศัพท์เยอะๆเนี่ยจะช่วยให้เราเข้าใจหรือพูดแล้วสื่อสารคนตรงหน้าจะเข้าใจเราได้ง่ายขึ้น เช่นเราจะพูดคำว่าปลาทูอ่ะคุณผู้ฟังลองนึกภาพตามครูนะปลาทู แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันคือปลาทู เราก็ต้องอธิบายว่าเออ you know it is an animal, it's kind like a fish that in Thai อะไรนึกออกไหมคะเราก็ต้องพยายามอธิบายอ๋อมันเป็นสัตว์นะ ที่มันเป็นลักษณะของที่เขาบอกว่าเป็นปลา แล้วมันก็จะอยู่ในประเทศไทยแบบนี้ค่ะ มันต้องใช้คำเยอะ ซึ่งถ้าเรารู้คำศัพท์เลยก็เรียกได้เลยค่ะว่ามันคืออะไร แล้วก็ให้คุณฟังลองนึกอย่างนี้ บางทีเนี่ยนะคะ ปลาบางชนิดเนี่ยมันไม่มีในต่างประเทศนะ คือมันเป็นชื่ออะค่ะอะอย่างเช่นอะคุณผู้ฟังลองนึกง่าย ๆ ว่า ชื่อคนค่ะ เช่น บ้านเรามีชื่อณเดชน์ศักดิ์สิทธิ์อำนาจ ถามว่าต่างชาติมีไหมคะ ไม่มีถูกไหมคะ ต่างประเทศเนี่ยถ้าเราไปโซนอเมริกันหรือว่าอังกฤษเนี่ยเขาก็จะมีชื่อเช่นPaul Thomas ใช่ไหมคะแอนนี่อะไรเงี้ยก็จะไม่มีอำนาจศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้ถูกไหมคะเขาจะไม่มีชื่อแบบไทยๆ หรือชื่อบางคนเนี่ยค่ะเราเห็นชื่อปุ๊บเราจะรู้แล้วอ่ะคนนี้มาจากอิตาลี คนนี้เป็นฝรั่งเศส คนนี้ต้องเป็นคนลาวแน่เลย คนนี้ต้องเป็นคนเขมรแบบเนี้ยค่ะ หรือคนนี้ต้องเป็นฟิลิปปินส์คือบางทีชื่อเนี่ยมันก็จะบอกถึงสัญชาติได้เช่นเดียวกันค่ะ เวลาเป็นปลานะคะ อย่างเมื่อกี้ที่ครูยกตัวอย่างเรื่องปลาทูเนี่ยนะคะ ก็มันจะเป็นปลาที่อยู่ในไทย ถ้าไปอยู่ที่ต่างชาติมันก็จะเป็นชื่อพันธุ์ของเขา เช่นแซลมอน หรือเราไปกินปลาดิบใช่ไหมคะ ก็จะมีชื่อของซาซิมิที่เป็นปลาเนี่ยแต่ละประเภทนะคะ ซึ่งอันนี้ครูก็ไม่สันทัดนะคะ เพราะว่าครูเองไม่ได้ชอบกินซูชิและซาซิมิสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบเป็นเขาเรียกว่า favorite dish ขนาดนั้น ไม่ได้เป็นอาหารที่ชื่นชอบอะไรขนาดนั้นนะคะ คุณครูชอบกินอาหารไทยนะคะ ชอบอะไรที่เป็นรสจัดๆมีความแบบ spicy นะคะ แล้วก็มีแบบ sour มีเปรี้ยวๆ แล้วก็มี yummy อะค่ะ กลมกล่อมอร่อยนะคะ ชอบชอบแบบนั้นมากกว่า ชอบรสจัดๆนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าจากเมื่อกี้ค่ะ ครูพูดไปเนี่ยนะคะช่วยอีกครั้งครูบอกว่า it's very important to learn new vocabulary every day to improve our English because communication with others we need to know vocabulary to explain things เราต้องรู้ศัพท์ค่ะ เรามารู้คำแรกกันเลยนะคะคำว่า vocabulary นะ vocabulary ตัวนี้แปลว่าคำศัพท์ค่ะ vocab นะ V O C A B U L A R Y vocabulary ตัวนี้แปลว่าคำศัพท์นั่นเองนะคะ communicate com นะคะเวลาเราเจอคำว่า com เนี่ยจะแปลว่ามีอะไรที่มาร่วมกันหรือร่วมกันนะ communicate หรือ communication นะตัวนี้ก็แปลว่าสื่อสารค่ะ ตัวนี้เป็นกริยานะคะ ถ้าคุณผู้ฟังใช้เป็นคำนามเราจะใช้เป็น communication communication C O M U N I C A T E นะคะ communicate หรือ communication คุณผู้ฟังแค่เปลี่ยนเป็น C O M M U N I C A T I O N communication นะคะ ตัวนี้ก็บอกว่าการติดต่อสื่อสาร เอาละค่ะ Let's start with the first tip. First, practice new word by writing sentences. เอาละนะคะคุณครูบอกว่ามาค่ะ Let's start เรามาเริ่มกัน Let's start คุณผู้ฟังลองฟังตามแล้วก็นึกตามครูไปนะคะ Let's start เรามาเริ่มกัน with the first tip เรามาเริ่มกันที่ทิปแรกค่ะ First, practice new word by writing sentences. อันแรกค่ะ เรามาเริ่มประโยคในการเขียนคำใหม่ๆค่ะ ในการแต่งประโยค เราลองเขียนคำใหม่ๆในการแต่งประโยค เช่นนะคะ สมมติคุณผู้ฟังจะเขียนประโยคอะไรก็ตาม เราก็ลองสลับสับเปลี่ยนค่ะ ใช้คำที่มันคล้ายๆกันนะคะ ไปต่อเลยค่ะ While reading English article or books, you can find some interesting new word there and try to use it later when you speak or write. While reading English article ค่ะ ขณะที่คุณผู้ฟังฝึกอ่านเห็นไหมคะ เราต้องทำให้ครบ 4 ลูปเลยนะคะ ฟังพูดอ่านเขียนมาให้ครบ พอถ้าเราจะพูดค่ะ เราต้องอ่านให้เยอะนะคะ แล้วก็ฝึกฟังเก่งๆ นึกออกไหมคะ พูดกับเขียนจะเป็นคนละอันกันนะคะ ถ้าเราอยากพูดได้เราต้องอ่านเยอะๆ เราก็ฝึกฟังเยอะๆ ถ้าเราอ่านได้เยอะค่ะ เราจะเห็นผ่านตาเยอะๆ เราฟังเยอะๆ เราจะคุ้นกับสำเนียงค่ะ เวลาเขาพูดอะไรมา เราจะเริ่มเข้าใจแล้วออกเสียงเป็นคำนั้น หรือถ้าเราแบบจะพูดคำว่ากิน กินมัมมัมนะคะ หรือเราจะเรียกคำว่าแม่เนี่ย เหมือนกันเราจะรู้ว่าอ๋อคนนี้หน้าตาแบบนี้ต้องพูดคำว่าแม่แบบนี้ค่ะ เหมือนกันเลยภาษาอังกฤษแบบเดียวกันเลยค่ะ ให้เรานึกถึงเวลาเราเรียนรู้แบบเด็ก ๆ เลยค่ะ อย่าไปคิดว่าอุ๊ยเราต้องเก่งเลย เราต้องค่อยๆเรียนรู้แบบนั้นนะคะ ขณะที่เราเนี่ยนะ while you're reading English article or books ขณะที่เราอ่าน article ค่ะ บทความหรือหนังสือนะคะ book you can find some interesting new word there. คุณจะเจอคำที่น่าสนใจที่นั่นค่ะ ดังนั้น try to use it later นะ เอามาฝึกใช้ในภายหลังค่ะ when you speak or write เมื่อคุณพูดหรือเขียนนั่นเองนะคะ You can also find the synonym to expand your vocabulary. คุณสามารถนะคะหา synonym คำนี้นะคะ คุณฟังดาวไว้เลยนะคะ ดอกจันไว้เลยได้เลยนะคะคำว่า synonym คำนี้แปลว่าคำที่มีความหมายเหมือนกันนะคะ หรือมีคำที่มีความหมายใกล้ๆกัน synonym นะคะ You can also find a synonym to expand นะคะคำว่า expand x แปลว่าออกค่ะ expand คือขยายออก เราจะรู้ศัพท์ที่มันเหมือนเหมือนกันเพื่อขยายคำศัพท์ของเรานะคะ Synonym are the word that have similar or related meaning to other words. อย่างที่ครูบอกนะคะ synonym เป็นคำที่มีคำความหมายเหมือนกันเลย หรือคำที่มันเกี่ยวข้องกันค่ะ similar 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 คำว่า sim ค่ะ sim sim รากศัพท์ภาษาอังกฤษแปลว่าเหมือนนะคะ similar similar แปลว่าเหมือนเหมือนกันนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ เวลาเราพูดภาษาไทยนะคะคำว่า synonym เราเรียกว่าคำพ้องนั่นเองนะคะ เราเรียกว่าคำพ้อง พ้องความหมายค่ะ มีความหมายเหมือนกัน หรือคุณผู้ฟังลองนึกถึงคำว่า sync ก็ได้เนาะลองนึกถึงเวลาเราเปิดข้อมูล เปิดคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ หรือว่าเปิดมือถือนะคะ เปิดแท็บเล็ตนะคะ แล้วเราก็ sync ข้อมูลก็คือเหมือนต้องการให้ข้อมูลเนี่ยมัน the same ค่ะ มันมีความ similar มันเหมือนกันนั่นเองนะคะ เราก็ sync ที่มันเป็นรูปสัญลักษณ์เหมือน circle คุณผู้ฟังนึกออกไหมคะ เหมือนเป็นลูกศรที่เป็นเหมือนวงวงกลมๆอะค่ะ เป็นครึ่งวงกลมชี้ลง แล้วก็อีกอันนึงกลับด้านครึ่งวงกลมชี้ขึ้น sync นะคะ สัญลักษณ์ sync ลองเปิดดูในมือถือก็เจอค่ะนะ ก็ต้องการให้มันมีความหมายมากขึ้นนั่นเองนะคะ ถัดมานะ Here are examples of synonyms: beautiful and pretty อ่ะ synonym นี่ก็คือตัวอย่างนะคะก็ครูเอามาฝากให้เกี่ยวกับว่า beautiful กับ pretty beautiful กับ pretty ตัวนี้เป็น synonym กันนะคะ Also, happy and joyful are synonym คำว่า happy กับ joyful ก็คือคำเดียวกันเหมือนกันนะคะ ก็เราสามารถใช้แทนได้เลยนะ เช่นเราจะบอกว่า you are so beautiful เราก็พูดเป็น you are so pretty ก็ได้ เห็นไหมคะ หรือเราบอกว่า she is happy, she is happy เราอาจจะเปลี่ยนเป็น she is joyful, she is joyful เห็นไหมคะ พอเราเจอคำศัพท์ที่มันเหมือนกัน เราก็สามารถแทนกันได้ ผ่านไหมคะ ทิปที่หนึ่งนะคะ ก็คือฝึกเขียนด้วยคำที่มันไม่เหมือนเดิมแต่ความหมายเดิมก็คือใช้ synonym นั่นเอง แต่ว่าจะได้มาจากการอ่านเยอะๆนะคะ ดูเยอะๆ ฟังเยอะๆ นั่นเอง ถัดมาค่ะ So instead of saying she is beautiful, you can also say she is pretty. Likewise, saying I'm happy has a similar meaning as saying I'm joyful. ประโยคนี้ครูบอกไปแล้วนะคะว่า so instead อ่ะคำนี้อีกหนึ่งคำที่คุณผู้ฟังน่าจะรู้นะคะคำว่า instead I N S T E A D instead แปลว่าแทนที่ค่ะ เราสามารถใช้คำว่า instead หรือ instead of ก็ได้นะคะ ใช้ได้สองแบบ ถ้าเป็น instead จะตามด้วยประโยค แต่ว่า instead of จะตามด้วยคำนามค่ะ ในที่นี้นะคะ เมื่อกี้ครูพูดว่า so instead of saying เห็นไหมคะ instead of จะตามด้วยคำนามค่ะ หรือกริยาที่ตามด้วย ing instead of saying เราบอกว่าแทนที่เราจะพูดเห็นไหมคะ เป็นประโยคว่า she is beautiful ก็เปลี่ยนเป็น she is pretty เห็นไหมคะ Likewise likewise ก็อีกเช่นเดียวกันนะคะเช่น เราบอกว่า I'm happy ก็จะมี the same similar นะ similar meaning saying I'm joyful นะคะ โอเค next ถัดไปแล้วนะคะ We will try more synonyms such as big, gigantic, huge, and enormous.
Are synonym นะคะครูเอามาฝากเพิ่มนะ จากเมื่อกี้ beautiful เหมือน pretty ใช่ไหมคะ happy เหมือน joyful ตอนนี้ค่ะครูมาฝากคำว่า big นะ big gigantic huge gigantic เหมือนใจแอนนะคะจะเป็นใจแจนนะ มีตัว G ด้วย gigantic แล้วก็ huge นะรวมถึง enormous หมดนี้เป็น synonym กันค่ะ ดังนั้นนะคะ do instead of saying this fish is big, you can also say this fish is huge นะคะ ก็ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะบอกว่า this fish is big คุณผู้ฟังก็เปลี่ยนเป็น this fish is huge ก็ได้ หรือจะเป็น this fish is enormous หรือ this fish is gigantic ก็ได้ค่ะ ถัดไปนะคะ Move on to the second tip. Move on to the second tip. Practice changing grammatical form of word. Another way of learning more vocabulary is try to changing a word into various grammatical form นะคะ ข้อที่ 2 เลยนะคะ ข้อที่ 2 นั่นก็คือการเปลี่ยนรูปค่ะของ grammatical นะคะ ก็คือรูปแบบของ grammar อย่างที่ครูบอกก็คือเรื่องของหลักไวยากรณ์นั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถลองเปลี่ยนรูปแบบนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยของการเรียนคำศัพท์ก็คือลองพยายามเปลี่ยนรูปแบบ grammar เช่นเปลี่ยน verb เป็นนาม เปลี่ยนนามเป็น adjective เป็น adjective เป็น adverb แบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูตามครูเลย For example, attract. Attract is a verb, attraction is a noun, and attractive is adjective. Let's see the example of using this word. สามคำนี้ค่ะคำว่า attract นะ A T T R A C T เวลาออกเสียงก็มีผลนะคะ ถ้าเราพูดว่า attack แล้วมีตัว K อันนั้นมันจะแบบว่าโจมตี แต่อันนี้ attract attract นะมันจะมีเสียง tr tr คือ A double T R ใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษเวลาเราเจอเสียงควบแบบนี้ค่ะ T R มัน r tr tr มันก็เป็น at track เห็นไหมคะ ตามคุณครูดันไหมคะ A T at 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 อย่างเงี้ยค่ะ at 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 จริงๆมันมีเสียงของมันนะคะ ไว้มีโอกาสคุณครูจะมาสอน phonics คุณผู้ฟังนิดนึงนะคะ ก็จะสนุกดีนะคะ ไว้เดี๋ยวคุณครูลองเอายกหัวข้อพวกนี้มาสอนจะได้ฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ เช่นเสียง A คือเสียง a T คือ t เราจะอ่านว่า a t a t พอคุณครูผู้ฟังพูดเร็วๆค่ะ at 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 เห็นไหมคะจะเป็น at act act t ค่ะ และ act มันอ่านว่า act ก็เป็น track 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 เห็นไหมคะ คุณผู้ฟังเราพูดเร็วๆ track track ใช่ไหมคะ ตัว r มันจะเป็นเสียงอย่างนี้นะคะ ปากมันจะกลมๆ r r tr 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 track เห็นไหมคะ มันจะพูดว่า attract attract แต่เมื่อกี้ที่คุณครูบอกว่าโจมตีมันจะเป็น attack attack เห็นไหมเสียงมันจะแบนๆแต่อันนี้ attract attract อย่าลืมตัว t ด้วยนะคะ เป็นเสียงท้าย อันนี้ค่ะ ถ้าเป็นกริยามันจะบอกว่าดึงดูด แต่พอเราเปลี่ยนเป็นนามค่ะ เราเติม tion เข้าไปก็เป็น attraction attraction tion ค่ะ จะกลายเป็นนาม แล้วถ้าเราเติม ive ค่ะ ive ive เป็น attractive attractive นะตัวนี้ก็จะแปลว่าซึ่งดึงดูดเป็น adjective นะคะ ดังนั้นเนี่ยในภาษาอังกฤษอย่างที่ครูบอกนะคะ grammar ก็มีผลก็คือถ้าเราไปวางอยู่ผิดที่มันก็จะทำให้เข้าใจยากขึ้นไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าอย่างที่ครูบอกว่าถ้าเราไม่ได้พูดให้ศัพท์ให้ได้ก่อนแล้ว attract attract เนี่ยเขาเข้าใจเองให้เขาไปเปลี่ยนนาม adjective เอาเองนึกออกไหมคะ เปลี่ยน verb เปลี่ยนอะไรเอง เรารู้แค่ศัพท์ก็ใช้ได้ค่ะ จริงๆก็ได้แต่ว่าอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะคะ เช่น คุณครูบอกว่า Hello English program has attracted the attention of many people in Thailand. ครูบอกว่า โอ้ยรายการ Hello English เนี่ยนะคะ มีการได้รับเราดึงดูดความสนใจมากมายนะคะ จากคนในประเทศไทยนะคะ ในที่นี้คุณครูใช้ attract อยู่ในตำแหน่งกลางถูกไหมคะ Hello English program has attracted เห็นไหมคะ จะอยู่ตรงกลาง Hello English Program เนี่ยเป็นประธานแล้วก็ has attracted ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นกริยาค่ะ ว่ารายการนี้นะคะ ได้มีการดึงดูดความสนใจคนไทยจำนวนมากนะคะ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ many people in Thai ถัดไปค่ะ คุณครูลองเปลี่ยนตำแหน่งดูนะคะ Thai temple are famous tourist attraction in Thailand. คำว่า attraction แปลว่าการดึงดูดนะคะ แต่จริงๆ ถ้าเราสามารถเอามาใช้ในเรื่องการท่องเที่ยวได้เนี่ย มันจะหมายถึงสถานที่เที่ยวค่ะ ก็คือเป็นสถานที่ที่มีความดึงดูดนั่นแหละนะคะ ก็บอกว่าวัดไทยเนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่มีชื่อเสียงมากนะคะ โด่งดัง เป็น tourist attract เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวชอบมากเลยในประเทศไทยนะคะ ตรงนี้คุณครูใช้เป็น attraction ก็คือเป็นนาม ถัดไปค่ะ to be an attractive person การที่เราจะเป็นคนที่เป็นดึงดูดนะคะ one should be kind hearted สิ่งหนึ่งก็คือเราควรจะเป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตาค่ะ kind hearted เห็นไหมคะ to be attractive person ตอนนี้คุณครูใช้ attractive เป็น adjective ไปขยายนามแล้วค่ะ เป็น attractive person เห็นไหมคะ จากเดิมเนี่ยอยู่ตรงกลางนะคะ อยู่หลังประธานจะทำหน้าที่เป็น verb has attracted ต่อมาค่ะ ใช้เป็น attraction เป็นคำนาม จะไว้ต้นประโยคไว้ท้ายประโยคก็ได้นะคะ แต่ขอให้เป็นคำนาม แล้วก็ attractive ต้องมีนามตามหลังค่ะ เพื่อเป็นส่วนขยายนั่นเองนะคะ Thirdly อันที่3นะคะ เมื่อกี้ทิปแรกคุณครูบอกแล้วนะ ก็เพิ่มคำศัพท์เพิ่มใช่ไหมคะ ทิปที่ 2 คือลองฝึกค่ะ เปลี่ยนคำเป็น verb บ้าง เป็นกริยา เป็นนาม เป็น adjective บ้างนะคะ Thirdly, take many notes in small portable notebook or smartphone during your free time, and you take your notebook or smartphone out so you can constantly review new vocabulary นะคะเขาบอกว่าอันดับที่ 3 ค่ะก็คือ take เลยนะคะ ที่ครูมาฝากเนาะ take many notes นะคะก็จดโน้ตไว้ in small portable notebook นะคะใน สมุดเล่มเล็กๆนะคะ จดไว้หรือจะเป็นในมือถือก็ได้หรือในแท็บเล็ตได้หมดเลยนะคะ แล้วระหว่างเวลาว่างเนี่ยเราก็หยิบมันขึ้นมาเอามาทบทวนค่ะนะคะ And you will see that within a short period of time, you will learn a lot of new vocabulary words by effectively using your free time. นะก็บอกว่าจะพบว่านะคะภายใน short period of time นะในเวลาอันสั้นค่ะ you will learn a lot of new vocabulary ก็จะเรียนคำได้มากมายก่ายกองเลยค่ะ แล้วก็ by effectively using your free time นะคุณผู้ฟังก็จะสามารถใช้เวลาว่างของคุณผู้ฟังนะคะ ได้อย่างมีประโยชน์นะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะ ถัดไปเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะครูพาไปทิปที่ 4 กันบ้างค่ะ The fourth tip is the use of flashcard. ทิปที่ 4 ค่ะก็คือใช้ flashcard นั่นเองนะคะ Flashcards are widely used in the United States school and colleges นะ flashcard เนี่ยจะเป็นอะไรที่เขานิยมมากนะคะในเรื่องของการทำคำศัพท์เนี่ยทั้งในสหรัฐอเมริกา แล้วก็จริงๆ ก็เป็นทั้งในโรงเรียนแล้วก็พวกวิทยาลัยต่างๆด้วยนะคะ Flashcards are a set of cards that show word and definition นะ flashcard จะเป็นอย่างนี้ค่ะ คุณผู้ฟังน่าจะเคยเห็นเป็นเหมือนการ์ดคำค่ะบัตรคำแล้วก็มีความหมายนะคะ มีคำแล้วก็มีความหมายของคำ One side of the card หนึ่งด้านของมันค่ะ is the question จะมีคำถามอยู่นะคะ and the other side is the answer, and the other side is the answer และอีกด้านหนึ่งค่ะ the other side is the answer. One side of the flashcard is the question ข้างหนึ่งเป็นคำถามค่ะ and the other side is the answer นะคะ อีกด้านหนึ่งเป็นคำตอบนั่นเองนะคะ งั้นเราก็เอาบัตรคำค่ะมาใช้ เช่น โชว์คำถามพลิกคำตอบ แล้วก็ดูความหมายของคำนั่นเองนะ To learn more vocabulary, you should read many kinds of things. ถ้าเราจะเรียนรู้คำศัพท์มาก ๆ ค่ะ เราจะต้องอ่านหลาย ๆ อย่างเป็นประจำนะคะ Reading some article or book that you're interested in and then learning new words from there will enable you to have fun and focus more than just reciting the words. เขาบอกการอ่าน article คุณครูบอกมาแล้วนะ article บอกว่าบทความ or book หนังสือค่ะ that you are interested in ที่คุณสนใจนะคะ then learning new words from them และเรียนรู้คำศัพท์จากมันค่ะ will enable นะคะ enable ตัวนี้ก็แปลว่าเหมือนทำให้ค่ะ you have fun มีความสุขนะคะ and focus more than just reciting the word แล้วก็คุณผู้ฟังก็จะมีโฟกัสมากกว่าแค่ไปอ้างคำศัพท์นั้นนี้มานะคะ Nowadays, it's also very easy to find interesting article on the internet to read. แล้วทุกวันนี้นะคะ ประโยคนี้ที่คุณครูบอกเนาะก็คือมันง่ายมากเลยที่จะ find interesting article นะคะ ง่ายที่เราจะหาบทความนะคะที่น่าสนใจทางอินเทอร์เน็ตเอามาอ่านค่ะ And last but not the least สำนวนนี้คุณครูอยากฝากมาก ๆ เลยชอบมาก ๆ นะคะ Last but not the least นะคะก็คือสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดค่ะอ่ะนะคะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด for today tips สำหรับทิปในวันนี้นะคะ The frequent use of vocabulary นั่นก็คือ frequent ก็คือความถี่ค่ะในการใช้คำศัพท์นั่นเองทันไหมคะ Last but not the least, last but not the least นะคะ เป็นสุดท้ายแล้วแต่ไม่ได้ท้ายที่สุดนะคะ ก็คือให้ใช้ศัพท์บ่อยๆนะคะ The recitation of vocabulary is only good for short-term memorization นะคะ เขาบอกว่าการท่องคำศัพท์จดคำศัพท์เนี่ยมันจะเป็นแค่ระยะสั้นๆนะคะ To memorize vocabulary for the long term, you must use it often. อย่างที่ครูย้ำคุณผู้ฟังเสมอเลยว่านะถ้าเราแค่ดูดูอ่านๆอย่างเงี้ยมันจะระยะสั้น แต่ว่าถ้าอยากได้ระยะยาวนะคะ ใช้บ่อยๆค่ะ เอามาฝึกใช้ดึงมาใช้นะคะ ร่างกายเราสมองเราค่ะ มันจะเก็บเป็น stack อะไรที่เราถูกดึงมาใช้บ่อยๆ มันจะอยู่บนๆค่ะ อะไรที่ไม่ถูกใช้มันจะถูกกดลงไปข้างล่างนะคะ แล้ววันหน้ามันก็จะค่อยๆ ลืมเลือนไปนะคะ งั้นผู้ฟังใช้บ่อยๆนะคะ Learning a second language is about consistency and discipline นะคะเขาบอกอย่างที่ครูบอกเลยว่าการเรียนรู้ภาษาที่2นะคะ มันเป็นเรื่องไม่ยากแต่ว่าต้องอาศัย consistency ตัวนี้แปลว่าความสม่ำเสมอนะคะ consistency C O N S I S T E N C Y consistency ตัวนี้แปลว่าความสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ and discipline แล้วก็ใช้คำนี้นะคะแปลว่าวินัยนั่นเอง discipline อย่าลืมนะคะ discipline ไม่อ่าน discipline discipline นะคะ เพราะมันสะกดด้วย D I S C I P L I N E นะคะ D I S C I P L I N E discipline อันนี้แปลว่าวินัยนะคะงั้นก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ครูบอกนะ เราก็คือถ้าเราไปอ้างมาเราไปจำจำมาเนี่ยมันจะใช้ได้ไม่บ่อยเท่านะคะ มันจะจำสั้น แต่ถ้าเราฝึกดึงมาใช้เอามาแต่งประโยค เอามาลองใช้บ่อยๆ มันจะเริ่มจำได้ยาวนะคะ และอย่าลืมต้องอาศัย consistency ความสม่ำเสมอ แล้วก็ discipline วินัยของเรานั่นเองนะคะเอาละค่ะก่อนที่จะแยกจากกันไปนะคะ คุณครูขอทวนให้นิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องของสิ่งที่ครูมาฝากกันวันนี้สำคัญในการพูดนะคะ จะมีทั้ง vocab และ grammar จำได้ใช่ไหมคะ สิ่งที่เราย้ำๆกันไปเลยนะคะ เอาให้ง่ายที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดไปก่อนนะคะ grammar เดี๋ยวไปฝึกทีหลัง เราฝึก vocab ก่อน ทิปแรกที่ครูฝากคือขยายคำเยอะๆค่ะ ใช้ synonym ของมันจำได้ไหมคะ synonym คำที่มี similar meaning ทิปที่ 2 ค่ะ ครูบอกว่าลองฝึก grammatical word ลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ลองเปลี่ยนเป็น verb ลองเปลี่ยนเป็น noun ลองเปลี่ยนเป็น adjective นะคะ change part of speech ไปเรื่อยๆ ทิปที่ 3 ค่ะ ลอง take note นะคะ take note ในสมุดก็ได้ ในโทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะแล้วก็เอามาดึงมาทบทวนทุกครั้งเลยนะคะ ที่เราจะต้องใช้ดึงมาใช้บ่อยๆ ทิปที่ 4 นะคะ ใช้ flash card จำได้ไหมคะ flash card และทิปที่ 5 นะคะ ก็อ่านเยอะๆ ดูเยอะๆ แล้วก็ใช้บ่อยๆนะคะ เอาละค่ะ หวังว่าวันนี้ คงจะช่วยคุณผู้ฟังในการจำคำศัพท์ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ครูย้ำทุก episode เลยทุกครั้งที่มาเจอกันนะคะว่าคำศัพท์สำคัญ คุณผู้ฟังรู้ศัพท์เยอะๆจำเยอะๆนะคะ เปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตประจำวันให้เป็นภาษาอังกฤษ จะทำให้เราใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องขึ้นนะคะ วันนี้นะคะ ใครฟังไม่ทันก็ไปย้อนฟังได้นะคะ ในช่วงยามเย็น ถ้าคุณผู้ฟังอยากเจอกันอีกครั้งหนึ่งหรือ moeradiothai.net นะคะ วันนี้ครูนานะคะพัฒนินพระศิริสอนและอาจารย์มนทิการสุขขวัญ ผู้ควบคุมรายการต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ก็ขอให้คุณ